สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับ เอาละครับคลิปนี้นะครับแมงกาบี้ก็จะไปนะครับรดน้ำดอกไม้นะครับ แล้วก็ งานวันนี้นะครับแมงกาบี้ทำอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวจะบอกให้ฟังนะครับ นะครับหลักๆวันนี้ก็ต้อง ไปซื้ออะไหล่จักรยานก่อนนะครับ ก็มีไปซื้อลูกปืนนะนะ ซื้อโซ่นะครับ ลูกปืนแล้วก็โซ่นะครับ ที่จะต้อง นำมาซ่อมนะครับ ส่วน ยางใน ซื้อมาเมื่อวานนะครับ โอเควันนี้ก็ได้ ซ่อมจักรยานอีกหนึ่งวันนะครับ ก็แล้วเสร็จวันนี้แหละทุกคนนะครับ นี่ครับยางในซื้อมาใหม่แล้วนะครับ ยางในยางนอกนะครับ อันนี้เป็น บันไดที่ถีบนะครับ บันไดจักรยานนะครับ ซึ่ง เอามาแทนที่ของเก่าก็คือตัวนี้ ครับของเก่าที่มัน สึกหรอไปแล้วนะครับ อันนี้คือที่มันสึกหรอไปแล้วนะครับทุกท่าน ก็เดี๋ยวนี้ต้องเอา บันไดที่ที่ปั่นข้างซ้ายเนี่ยเอาไปที่ ร้านเชื่อมเพราะว่ามันมันขันไม่ออกนะครับน็อต มันแบบว่าสนิมกินสนิมกินลึกมากนะทุกคนนะครับ ก็หลักๆวันนี้ก็จะคือ อ่ารีบไปซื้ออะไหล่จักรยาน นะครับจะได้มาซ่อมจะได้ ทำงานอย่างอื่นเนาะทุกท่านนะครับ โอเค ไปเราก็ไปรดน้ำดอกไม้กัน แน่นอนครับแดดร้อนมาก ตอนเช้าหนาวกลางวันร้อน นี่ครับโอ้ยงามว่ะ เออฮะ ต้นที่อยู่ตรงนี้งามงาม นะครับโอ้มันจะมอม มาม โน่นไปนู่นแล้ว อันนี้งามมาทุกคนนี่ครับต้นแบบอวบใหญ่เลยนะเนี่ยต้นนี้อวบใหญ่เลย นะครับ อ่า โอเคก็ดีใจที่เห็นดาวเรืองมันงามได้นะแล้วก็ อุ้ยกุหลาบกุหลาบ นี่กุหลาบ โอ้โห โคตรหอมเลยทุกคนหอมมาก นะฮะกุหลาบหอมมาก อือ อย่างกับหัวน้ำหอมเนี่ยทุกคนอืม หอมจริงๆนะครับกุหลาบดอกนี้นะครับ เป็นหลายพุ่มซะด้วยนะครับ อืมกลิ่นกลิ่นหอมแบบหอมจริงๆอ่ะ มองไปไหนแล้ว มองไปนู่น นี่ เห็นไหม ดอกดาวเรืองนะครับ กำลังจะออกดอกให้ เอฟ ซี ได้เห็นนะครับ นี่นะครับ นี่ เอารอก่อน อะไรมอมวิ่งมาเมื่อกี้ เห็นวิ่งแวบๆ วิ่งแวบๆ ใช่ไหม แน่ ได้กินโครงไก่ อืม หมัดเยอะมากเลยนะเราเนี่ย ฮะ เห็บหมัดเยอะ อืม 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 จะมอม ดมอะไรล่ะ ฮะ ดมอะไร อ่า ดม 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 เนี่ย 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 อืม ไม่หาหนูอะมอม นะ ไม่ไปหาหนู อืม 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 อะไร เนี่ย จะมาบัดสะบัดอะไร อืม โอ้ อืม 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 ครับ คัน คันนะครับ คัน ยิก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  อืม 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 อ่ะ เรารดน้ำดีกว่า รดน้ำเช้า เย็น เช้าเย็นนะทุกคน แต่ช่วงเย็นนะผมรดชุ่มอยู่นะครับ ช่วงเช้าอาจจะไม่ได้ชุ่มเท่าไหร่นะครับ เพราะตอนเช้าน่ะคือ แดด กลางวันมันแรง แต่เราโรยด้วย ขี้เลื่อย มันก็โอเคนะ แต่คราวนี้ขี้หมูที่ผมสั่งไปยังไม่เห็นมาเลยนะฮะ <laughs> สงสัยต้องไปเอาเองที่บ้านซะมั้ง นะครับ ตอนนี้ต้นดาวเรืองได้โตใหญ่แล้วนะครับทุกท่าน จากต้นกล้าเล็กๆนะครับ บางต้นก็ไม่ค่อยโตนะ เออ ก็แปลกเหมือนกัน บางต้นก็โตดี บางต้นไม่ค่อยโต ไม่เข้าใจเหมือนกัน ดินก็ดินเดียวกันนะครับ ดินก็ดินเดียวกัน แล้วรดไปนี่เหมือน เหมือนมันไม่ชุ่มนะครับ แต่จริงๆมันชุ่มนะ เพราะว่ามันมีขี้เลื่อยนะ กักเก็บความชื้นอยู่ เดี๋ยวค่อยเอามาใส่ครับขี้เลื่อยจำปีก็ยังไม่ ไม่ยอมมีดอกสักทีหนึ่งอ่า โอเค แล้วก็มารถฝั่งนี้บ้าง เนี่ย สังเกตคุณนายตื่นสายก็เริ่ม เริ่มงามนะครับ ต้องรีบแต่งจักรยานให้เสร็จครับ จะได้มาถอนหญ้า คุณนายตื่นสายนะครับ ถ้าไม่มีจักรยานเข้ามาผมว่าผมถอนเสร็จไปนานแล้วนะครับ แต่พอดีรับงานจักรยานมาด้วยก็เลย อ่ะ ทำให้มันเสร็จๆไปนะครับ จะมองไปไหนแล้ว เดี๋ยวตรงนี้ผมผมจะต้องแยกแยกต้นดาวเรืองนะ เพราะว่ามันปลูกถี่กันมากเลยนะ นะครับ เดี๋ยวแยกไปปลูกข้างหน้าด้วยนะครับ คือตรงนี้มันมันถี่ไปครับ แพงพวยเนี่ยมาตะเหลือเกินนะครับ <laughs> แพงพวยนี่สุดยอดมาก มันขึ้นเองเลยนะตรงนี้นะครับ เอาโตเร็วนะดาวเรือง เอฟ ซี อยากเห็นดอกอันเหลือง สีเหลืองๆนะครับ ของดาวเรือง ได้เห็นแน่นอนนะครับ เดือนนี้ เอฟ ซี ได้เห็นแน่นอนนะครับ กุมภาพันธ์เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดาวเรืองจะออกดอกนะครับ ก็จะจะค่อยทยอยออกนะครับ อันนี้จะเป็นชุดสองนะครับ เดี๋ยวชุดแรกใกล้จะออกแล้วนะครับ มีดอกเล็กๆแล้วเนี่ยแต่กุหลาบงามดีดีเอาละนะครับทุกคนตอนนี้นะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนนะครับ ภารกิจในการรดน้ำเช้านะครับ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวไงแมงกะบี้จะรีบซ่อมจักรยานนะทุกท่านนะครับ จะได้มาทำงานของเราให้เสร็จนะครับ ก็ว่าจะไม่ซ่อมให้ก็สงสารนะ เพราะว่าเขาไม่มีจักรยานขี่นะครับเราก็เป็นช่างอยู่ แล้วก็เคยซ่อมมาครั้งหนึ่ง ก็เลยเดี๋ยวช่วยช่วยซ่อมให้เสร็จนะครับ แล้วเราก็จะได้ทำงานของเราให้เต็มที่นะครับ จะได้ไปถ่ายคอนเทนต์เดือนมีนาคมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ